สวัสดีครับผมไข่มูนวันนี้เรามาอยู่เกม Creature of Sonaria กันอีกครั้งแล้วนะท่านผู้ชม และวันนี้เราก็จะมาเล่นเป็นพลิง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 ซาฮูพลิงนะท่านผู้ชม <laughs> มันคือชื่อหาอะไรไม่รู้นะท่านผู้ชมเอาเป็นว่ามันคือพริกขี้หนูนั่นเองนะท่านผู้ชมเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะแบบ ร้อนแรงนะเจ็บแสบนะเจ็บปวดไปทั้งร่างกายเลยแหละถ้าเจอถ้าเจอนะถ้าโดนเนี่ยเออเคยโดนครั้งหนึ่งนี่เกือบตายเลยนะแม่งร้อนแรงเกินไปนะท่านผู้ชม แล้ววันนี้ผมก็ไม่ได้มาคนเดียวอีกครั้งแล้วนะท่านผู้ชม ผมก็จะมากับแฟนของผมอีกครั้งนะนั่นก็คือพี่มีนานั่นเองนะท่านผู้ชม ไหนพี่มีนาพูดสิ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เออเสียงพี่มีนาก็ประมาณนี้แหละเออนะท่านผู้ชมแล้วก็เราก็จะมาเล่นคอนเทนต์สุดดังของเราดีกว่านะนั่นคือคอนเทนต์สองร้อยปีนะท่านผู้ชมเราก็ต้องเอาชีวิตรอดได้ถึงสองร้อยปีโดยห้ามกินเนื้อพวกแบบเนื้อขยะนะท่านผู้ชมนั่นก็คือเนื้อที่เกิดตามแบบตามพื้นอะไรแบบนี้ตามซอกหินน่ะเขาเรียกอะไรวะเนื้อขยะนะที่มันตามหินแต่ว่าจะกินได้แค่เนื้อ
<chuckles>
buff นะเนื้อ buff ก็จะกินได้คำเดียวนะท่านผู้ชมคอนเทนต์สองร้อยปีของเรานี่ก็ทำให้ช่องเราเติบโตมาถึง สี่พัน sub ได้เลยนะเนี่ยโอ้โห คอนเทนต์สุดดังไงก็ดืนเลยเดี๋ยวเราต้องไปเจอพี่มีนาก่อนแล้วก็เดี๋ยวต้องไปหาอาหารกันไปที่รักตามมาเราต้องไปหาอาหารกินก่อนนะท่านผู้ชมเราจะหาอาหารชั้นสูงกินนะเพื่อให้เราเติบโตได้ดีขึ้นนะ แล้วก็จะมีเนื้อ buff ที่อยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะกินคำหนึ่งเพื่อเอา buff นะงำงำงำอืมเธอมากินเนื้อเร็วมากินเนื้อ buff ตรงนี้เร็ว นี่กินคำหนึ่งนะกินคำหนึ่งใจไหม เออกินคำหนึ่งเออเอา buff เราจะได้ buff มาแล้วเธอเห็นไหมเราจะได้ buff สารอาหารมาเธอมันจะทำให้เรารี stamina ได้เร็วขึ้นแล้วก็ stamina เราจะเยอะขึ้นนะไป แล้วทีนี้ต่อไปเราต้องไปหาอาหาร แบบเขาเรียกอะไรวะอาหารที่ทำให้เราโตนะอาหารชั้นสูงนั่นเองเธอระวังนะเธอระวังเธอโดดได้เธอกระโดดได้ฮัลโหลที่รักที่รักกระโดดได้ <laughs> ไม่น่ารอดนะท่านผู้ชม เธอกระโดดได้ เธอกระโดด <laughs> เธอไม่กระโดดเลย <laughs> เธอเธอเธออาจจะแรงหมดก็ได้นะโอ้โหเกือบตายมันตีแรงมากเลยหมาเวนนี่แม่ง <laughs> เราจะกินเนื้อพี่มีนาเลยแล้วกันนะ นี่ไม่ให้มันกินหรอกไปแล้ววู้ฮู้ เธออย่าลงมาอย่าลงมาอย่าลงมาเด็ดขาดเธอกระโดดไม่เป็น <laughs> เธอไม่ช่ำเธอไม่ชอง
นี่ไงได้แล้วนี่
เธอไม่ช่ำเธอไม่ชองเกินเธอสู้เขาไม่ได้อย่างนี้เห็นไหมมันก็ตามเราขึ้นมาไม่ได้แล้วแค่นี้ ใช่ไหม <laughs> มันตามขึ้น จะไกลแค่ไหนแค่ไหน โอ้เขาไปไม่ได้อีกโอ้โหอีเจียนวอร์เดนแม่งดักทางอยู่ท่านผู้ชมดูดิ ตายห่าละ
วาร์ปมา วาร์ปมา
วาร์ปยังไงก่อนตอนนี้ โคตรเชี่ยเลยอะเธอตอนนี้มันโอ้ยแล้วมึงจะไปตีมันทำไมนะเดี๋ยว damage มันก็เพิ่มโอ้โหเชี่ยละโซชิริโซชิริมึงโคตรคิดผิดเลยที่ไปตีมันอะชิบหายแล้วชิบหายแล้วขอให้เราถึงก่อนขอให้เราถึงก่อน ขอให้เราถึงก่อน ขอให้เราถึงก่อน ถึงถึงถึงโอ้ยเชี่ยมันเปิด Warden แล้วมันเปิด Warden แล้วโอ้ยวิ่ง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  วิ่งแล้วไปเธอเราไปหาอาหารชั้นสูงกินกันดีกว่าเราต้องการอาหารแล้วเราจะได้โตเร็วๆนะเราจะได้ออกล่าเร็วๆนะที่รัก อู้ตรงนี้มีตัวใหญ่เต็มเลยที่รัก
นึกว่าขยับ อืม แหม
เข้าไปบึงละตอนนี้
ตามอยู่นี่ไง ให้ตาม
เอาไปเร็วๆวิ่งเร็วๆวิ่ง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 เร็วพลทหาร
โอ้โฮโอ้โฮ โอ้โฮ มีแต่ตัว
ไปที่รักเร็วรีบมา <laughs> เดี๋ยวกลายเป็นอาหารของมัน
เหมือนเดินผ่า เดินผ่าดงอะไรไม่รู้ อืม
แต่เรายังไม่ได้อาหารชั้นสูงเลยอะเรายังไม่ได้อาหารหลักของเราเลยอะที่รัก มันขึ้นขึ้นลงลงคืออะไรวะเนี่ย บั๊กแล้วท่านผู้ชม เชี่ย ลงมาอีกดิ เฮ้ยเธอโตก่อนเขาเฉยเลย
เขาลงตรง
เขาว่าปัญญาอ่อนมาไปหาล่าอะไรดีๆดีกว่าปะ ตอนนี้ยังไม่ได้อาหารเลยเราล่าใครไม่ได้ด้วยตอนนี้เรากากเกินไปที่จะล่าคนไอ้เขาโตเป็นหมาจิ้งจอกเหมือนกันไป พริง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  ลาหูพริงไง
หมากี่โมง
มันคือหมาจิ้งจอกเธอตามเข้ามา ตรงนี้ไม่มีอะไรกินเลย อืมแต่นี้จะมีอะไรกินไหมนะ ไม่มีตัวเล็กๆหน่อยเหรอ ที่รักที่รักเจอแล้วเจอแล้วมันอยู่นี่มันอยู่นี่มันตีตัวใหญ่อยู่ เหี้ยมันตายแล้วมันตายแล้ว
โอ้โฮ ตัวใหญ่มาก
เราต้องทำตัวเป็นมิตรเธอ <laughs> เราต้องทำตัวเป็นมิตรเธอเดี๋ยวมันมากินเรา ขออาหารตรงนั้นได้ไหมอ่ะ ที่รักเขาจะเสี่ยงตาย <laughs> นี่เร็วที่รัก มากินอาหารตรงนี้คนละคำนะคนละคำ <laughs> โคตรอนาถาเลย คนละคำนะคนละคำ อ่ะ <laughs> คนละคำ เฮ้ยมันมาแล้วไอ้ตัวเล็กอะไรโอ้โหมันบินไปได้เหี้ย
ตัวเล็ก
มันโปรป่ะเนี่ย มันบินผ่านเราไปเลยที่รัก
ไม่มีปีกแต่บินได้
ไปที่รักเราต้องไปหาอาหารต่อเฮ้ยเธอข้างหน้ามีตัวนึง ว่ายน้ำมาว่ายน้ำมาเร็วเร็วมาช่วยกันมาช่วยกันมาช่วยกันล่ากด Z ก่อนกด Z เอาเอานี้ก่อน เอาพลังโจมตีก่อน เราจะกินงูเธอ งูใหญ่อะ ไป แล้วไปแล้วไปแล้ว วิ่งมาแล้วเขาวิ่งมาแล้ว เรียบร้อยเธอได้เหยื่อแล้วเธอกิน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  เป็นไงการล่าของเขาเธอ
เออสุดยอด
เออมีของกินแล้วเป็นไงไปที่รักเราต้องออกล่าอีกครั้งเราจะได้อาหารเยอะๆ เธอเธอมานี่มานี่มันมีมันมีสัตว์ตัวหนึ่ง
เอกก็จะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เห็นไหมข้างล่างอ่ะ มากดคำราม วิ่งไปละ มาคำรามไว้คำรามไว้ ได้แล้วบอกนะ ได้ยัง
โอเค ยังยัง
ไปแล้วลงแล้วล่าแล้ว อู้เกือบตาย วิ่งก่อนวิ่งก่อนเขาวิ่งก่อน ใกล้ตายแล้วออกมาเลย อู้เธอตาย
อ่ะ
เธอไปสู้มัน <laughs>
สาโตเธอ
เขาบอกแล้วใกล้ตายแล้ววิ่งเลย
<chuckles>
ฮ่าเขาโดนมูลค่าไอ้เหี้ย เธอเธอตรงนี้มี
อืม ตายไปเลย
เออไอ้เชี่ยนี่มันตีเขา
โอ้มันไล่ฆ่าสองตัวเลย
เขามันมันตีทีเดียวตายเลยเนี่ย
ตัวไอ้ตัวใหญ่อีกตัวฆ่า
ไม่ <laughs> เป็นไรเขาได้ซากเนื้อตัวเองมาเป็นอาหารแล้วที่รัก
วิ่งมาขอความช่วยเหลือเลย
ตัวใหญ่อะมันตัวใหญ่มากอะเราโดนตีทีเดียวตายเลยเรายังเด็กอะ
ระวัง
โอ้ยก็จะได้อาหารมานี่สรุปก็คือศพตัวเองด้วยประเด็นอะ ไม่ใช่ไม่ใช่ศพคนอื่นนะศพตัวเองเอามาเป็นอาหาร
ไอ้ตัวใหญ่สองตัวนั้นมันฆ่าช่วย
เออ
แล้วมันก็มาฆ่า
เออ
โอ้
<laughs> ก่อนพูดก่อนพูดดูด้วย
<chuckles>
แป๊บนึงนะที่รัก เขากำลังทำให้ตัวเองโกรธอยู่โกรธอยู่ เราจะทำให้ไฟเผามันตายเลยเฮียนี่ เรียบร้อยได้อาหารชิ้นใหญ่เลยเธอ กินอีกนานเลยอะที่รักไม่ได้กินดินี่คาบกะโหลกกลับบ้านเธอเลย โอ้โหเป็นไงการล่าแบบ tag team ใช่ไหม
แล้วทำไมมันทำไมมันฆ่าไปไม่ได้
มันใหญ่เกินเธอ อย่าคาบอย่าคาบ
เหรอ
เออนอนพักนอนตอนนี้นอนเธอจะตายเอาอะ
หมด
<laughs> ไม่มีแล้วหมดแล้วไปไป
นี่ไงเหลืองๆนี่ไง
กินไม่ได้
ได้
นั้นบอกอยู่ว่ากินไม่ได้ นอนเลยนอนนอนมันเสียเวลาเนี่ย มันรักษายากนะท้องเสียเนี่ยฮัลโหล
มาเสียเวลา
มันนาน มันนานเนี่ย มันจะยิ่งลดอาหารเราเร็วขึ้นอีกไอ้ที่เธอโดนเนี่ย
เพราะ
มันยังไม่หายนอนให้หายเร็วอย่าอย่าลุกอย่าลุกมันจะหิว บอกอยู่อย่ากินอย่ากินไม่ฟังเลย
ดูเอานะ ดูเอานะคะท่านผู้ชม
ดูเอานะท่านผู้ชมเนี่ย <laughs> บอกไม่ฟังไง กัดเลยนะ
บอกว่าไม่กินก็บังคับบอกว่าไม่กินก็บังคับ
ตบหัวเลย <laughs> ไปจะหายยังใกล้หายยัง โอ้โหนานด้วยประเด็นนะเนี่ยที่ไม่อยากให้กินเนี่ย โอ้โหอาหารลดไปครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ย
เออเนาะ ไม่ก็แต่งไปแล้วว่าเป็นสีชมพู เออตัวใหญ่ คนเราเห็นไหมไม่รอกัน
ไอ้หนอนเหี้ยนี่ ตอนนี้เขาสู้กับหนอนอยู่เธอ หนอนมันกำลังกัดตัวใหญ่เหมือนที่เราโดนเคยโดนอ่ะ เธอไปไหน <laughs> เธอไปไหนไม่รออะไรเราอยู่ตรงนี้แต่เธอไปไหนอ่ะเราโดนกัดหัวอยู่เนี่ยเธอ
ไป เอ้ยกำลังไป
โอ้ยเธอ <laughs> ไปไหนเนี่
เอ้ย
ย
จะจะตายแล้วเนี่ย
จะตายแล้วเนี่ย <laughs> เร็วๆ เนี่ยมัน เนี่ยเนี่ยมันวิ่งหนีไปแล้วมันวิ่งหนีไปแล้ว โอเคมันตายแล้ว
อุ้ยกระตุกว่ะ
เนี่ยโอ้โห
เออเห็นไหม มาปุ๊บตายปั๊บ
ไม่ช่วยเลย <laughs> ไอ้นี่เป็นมิตรกับเราแล้วเราสร้างผูกมิตรไว้ละเราผูกมิตรไว้ละกินเลยหิวเธอมากินดิ อ่ะมากินตัวเธอ โอเค ไปทีนี้ตอนนี้ก็ใกล้อายุหนึ่งร้อยปีแล้วนะท่านผู้ชม โอ้ยเชี่ยจระเข้
กับ
จระเข้เด็ก เราจะไปหาเหยื่อดีกว่า เราเราจะกินแค่ตัวที่เราแบกเนื้อมันได้โอเคไหม
ปุ๊บมังกรไฟฟ้า
เออมังกรสายฟ้า หลังหลัง
อุ้ยช่วยด้วยวิ่งอยู่
โอ้ยเชี่ยนี่แม่งกวนตีน
วิ่งไม่ไหวเหนื่อยเนี่ย
บินหนีไปแล้วได้กินเนื้อมังกรสายฟ้าแน่เลย ตอนนี้เขาแก่แล้วนะ ถึงสองร้อยปีแล้ว ก็รอมันลงมาอยู่ไอ้มังกรสายฟ้าเวนี่ มาสิวะมาสิวะมาสิวะ โอ้มันกัดอย่างแรงไอ้มังกรเฮียนี่ทำไมอะข้างล่าง
กำลังไป
เอ้ยเค อะไรวะเนี่ย เรียบร้อยไอ้เคตาย ชิบหายเอ้ย อะไรท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ อยู่ที่ดินแดนที่ตอนนี้ตัวใหญ่มารวมตัวกันเพราะอะไรก็ไม่รู้นะแล้วก็มีตัวเล็กไล่กวนตัวใหญ่อยู่นะตอนนี้ มีแต่ตัวใหญ่ๆนะตอนนี้ส่วนไอ้นกสายฟ้าตัวนั้นก็พยายามก่อกวนเราอยู่นะ ก็ตีแรงชิบหายเลยแหละตอนนี้ผมก็ใกล้จะสองร้อยปีแล้วนะท่านผู้ชมตอนนี้ก็อาศัยอยู่แบบนี้นะ แม่งมีศัตรูคือนกสายฟ้านะตอนนี้ ตัวอะไรวะเนี่ย อ๋อตัวเล็กตัวเล็ก แถวเกาะภูเขาไฟมีอะไรกินไหมโอ้ตอนนี้ท่านผู้ชมผมถึงสองร้อยปีแล้วนะ เอ๊ะถึงสองร้อยปีแล้ว เหี้ยจระเข้ตกใจหมดตัวนั้นตัวอะไรวะน่ะ โอ้เจ็ด เจ็ดเด็กซะด้วยตายเรียบร้อยเป็นอาหารของเรา เฮ้ยท่านผู้ชมมีโปรด้วยเฮียโปรแม่ง warp มาคาบอาหารแล้วก็ warp หนีเว้ยเฮียมาก เฮียเกินโปรโปรนะท่านผู้ชมเจอโปรด้วยเฮียไม่คิดเลยว่ากูจะเจอโปรครั้งนี้ตอนนี้ผมก็สองร้อยปีแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวผมลองกลับไปหาแฟนผมดีกว่า ไปเดี๋ยวเราลองถอดหางดูว่าความเร็วเราจะเพิ่มขึ้นขนาดไหนนะ โอ้น้ำหนักลดลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความเร็วในการวิ่งความเร็วในการเดินเพิ่มขึ้นหมดเลยนะท่านผู้ชมไปเดี๋ยวเรากินหางแล้วด้วยไอ้เหี้ย กินหางเลย กินเลยกินหางตัวเองไป นี่วิ่งลองวิ่งด้วยความเร็วสูงที่สุดของเรา ก็โอเคอยู่นะถ้าจะล่า แต่ว่าโอ้โห damage ลดลง นี่แฟนผมก็อยู่ตรงในถ้ำนี้ เอาล่ะท่านผู้ชมผมว่าวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะเป็นไงกันบ้างกับโซนาเรียของวันนี้นะท่านผู้ชมแม่งเหี้ยมากเลยเจอโปรในตอนจบด้วยนะเมื่อกี้ <laughs> แม่งกูสาล่าเจ็ดกินปุ๊บแม่งวับมากระชากเนื้อไปจากปากกูแล้วก็กินเลยนะท่านผู้ชมมาเป็นว่าคลิปนี้ก็เป็นไงกันบ้างสามารถคอมเมนต์กันได้นะท่านผู้ชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะท่านผู้ชมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะใครที่หลงมาดูก็ฝากกดไลค์กด sub ด้วยนะท่านผู้ชมเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบายนะครับจู๊ๆ